สวัสดีครับ ผมลุงเด่นเกษตรอินทรีย์ นะฮะ ที่เคยพูดไว้ว่าเดี๋ยวผมจะเปิดช่อง TikTok แล้วเรามาคุย เรื่องปัญหา สาระของทุเรียนนะครับ นะปัญหาต่างๆทั้งเรื่องแมลงโรคเพลี้ยปลูกยังไงแล้วตายปลูกยังไงใบเหลืองใบเหลืองเพราะอะไรกิ่งแห้ง เพราะอะไรเป็นก้านธูปเพราะอะไร ทุกอย่างมันมี detail ลึกเราจะต้องแยกย่อยออกเป็น อย่างๆนะครับเป็นชิ้นๆไปซึ่ง เป็นรายการไปเป็นเฉพาะเจาะจงเป็นเคสๆไปมันเราเอาไปเหมารวมไม่ได้นะครับ หัวใจหลักของการปลูกทุเรียนหรือพืช ระยะยาว ผักสวนครัวต่างๆก็อยู่ที่ดินนะครับค่า pH เป็นกลางระดับที่ 5.5 ถึง 6.5 ก็ดีอันนี้ถือว่าดีมากต่ำกว่านี้มากกว่านี้ก็จะต้องมีวิธีการแก้ไขปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ในเรื่องของค่าดินของ pH นะฮะถ้าต่ำจาก 5.5 ลงไปอันเนี้ยถือว่าดินเป็นกรด เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ สารปรับสภาพดินที่เป็นพวกปูนขาวโดโลไมต์ ฮิวมิกฮิวมัสนะครับ สารปรับสภาพดินต่างๆยิ่งทุกวันนี้นะครับมีวิวัฒนาการที่ ดีมากเลย มีการใส่ส่วนผสมที่มันเป็น acid นี่ก็จะเป็นพวกมีสารระเบิดดินมาผสมอยู่ในนั้นนะครับ ตรงนี้ ก็เอามาสามารถมาหว่านปรับได้1ไร่ก็ใช้อยู่ประมาณ50กิโลนะฮะ ส่วนค่าดินที่มี pH เลย 6.5 ไปนะครับ ขึ้นไปเนี่ยเรียกว่าดินเป็นด่าง พอดินเป็นด่างเนี่ยมันก็มีวิธีการปรับสภาพดินเช่น ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับปรับสภาพดินไอ้ดินเป็นด่างนี่เราจะไปใช้สารปรับสภาพดินไม่ได้นะครับ ยิ่งพวกโดโลไมต์เนี่ยมันจะทำให้ค่า pH สูงขึ้นไปเป็น 8 9 10 11 12 ไปเลยอันนี้ต้องระวัง การปรับที่ดีก็จะควรจะต้องใช้พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่ก็ควรจะหมักให้ได้ที่ก่อนที่จะเอามาใส่ถ้าเกิดว่าเอามาใส่สดๆเลย ระยะยาวก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของเชื้อราเพราะว่าทุเรียน เป็นพืชที่ไวต่อเชื้อรามากตรงนี้ข้อควรระวังนะครับไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วผมจะมาแนะนำนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตสวัสดีกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ลุงเด่นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ลุงเด่นด้วยนะครับลุงเด่นฝากด้วยนะครับฝากหัวใจน้อยๆดวง